สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องอันบอสบอยศิริชัย ซ้อแอน อรดี ของพวกเฮาคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า เว้าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลาวก็ไปอันแสดงความยินดีกับบอสโจ พี่น้อง เพิ่นเปิดวงใหม่พี่น้องจ้า สะออน อันลาวก็เขียนแคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้องจ้า อยู่ในโพสต์ก่อนอันดับแรกลาวก็โพสต์เนาะเพจบอยศิริชัยพี่น้องจ้า ขอแสดงความยินดีกับพี่บอสโจและเฮียหน่อยกับการเปิดประวัติศาสตร์ครั้งแรกวันแรกของสาวน้อยเพชรลำเพลินโชว์ ขอให้ราบรื่นด้วยดีและประสบผลสำเร็จอย่างสุดนะครับ อย่างสูงสุดนะครับ แฮชแท็กบ้านแพงโกสุมพิสัย แฮชแท็กสาวน้อยลำเพลินโชว์ ซั่น พี่น้องสะออนดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า ลาวกันไลฟ์สด ลาวก็ว่าลาวก็ไปเนาะพี่น้อง กันในงานเพิ่นก็แอนบอยมาร่วมแสดงความยินดี เปิดวงใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ บอสโจเฮียหน่อย ป๊าดสะออนเนาะพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นเนาะ บอสโจลาวก็ว่าขอบคุณครับ เพิ่นก็มีอันซ้อนุชพร้อมพี่น้อง อันซ้อแอนก็งามงามพี่น้องจ๋า เพิ่นก็อยู่ในงานอันวงใหญ่พี่น้อง สะออนเพิ่น บอสโจประสบผลสำเร็จ แล้วก็เฮียหน่อยพี่น้อง สุผู้สุคนนั่น ดีใจนำเพิ่นเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ เอฟซีหลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น เพิ่นก็เว้าเรื่องความเก่าความหลังสมัยเพิ่นอยู่วงเนาะพี่น้องจ๋า อันเทิงซ้อนุช เทิงซ้อแอน แล้วก็บอสโจ อันเฮียหน่อย แล้วก็บอสบอยเนาะพี่น้อง บอสบอยลาวก็เว้าเรื่องสมัยเพิ่นอยู่อันวงนำอัน วงอันนำบอสโจสมัยแต่กี้พี่น้องจ๋า เข้าไปเบิ่งเด้อในเพจบอยศิริชัยพี่น้องจ๋า เอฟซีหลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจยินดีนำบอสโจ อันเฮียหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า เฮงๆดังๆปังๆจ้า สาวน้อยลำเพลินโชว์ ม่วนเป็นตาม่วนเนาะพี่น้องจ๋า บอสโจน่ารักนิสัยดีค่ะ ติดตามจ้า จิตใจเป็นกลางค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยครับ แม่นพี่น้องจ๋า ยายนิวก็ยินดีนำเด้อ ขอบคุณบอสบอยกับซ้อแอนมากๆนะคะ ติดตามเจ้าตัวเล็กทั้งสองอยู่ค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า น้องเพชรน้องพลอยเนาะ ผู้ใดก็ติดตามเบิ่งกันคลิปตลอดพี่น้อง เป็นตาฮักคัก ยินดีด้วยกับบอสโจและซ้อนุชรวมทั้งเฮียหน่อยครับ ซั่น เอฟซีเนาะพี่น้อง ขอแสดงความยินดีนะคะ ดังๆปังๆตลอดไปค่ะ บอสบอย ซ้อแอน สองผู้นำ ผู้บริหารคนเก่ง คุณพ่อคุณแม่น้องแฝดน้องเพชรน้องพลอย น่ารักมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า บอสบอย ซ้อแอน หล่อสวย คู่บุญคู่บารมี กิ่งทองใบหยก น่ารักมากครับ แม่นพี่น้อง ตาฮักคัก สวยหล่อเก่ง เสียงดีน่ารักอีหลี บอสบอย ซ้อแอน สองสามีภรรยานี้ดูแล้วมีความสุขมากจ้า น้องเพชรน้องพลอยด้วย น่ารักที่สุดเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ้า เข้าไปเบิ่งเด้อ อันน้องเพชรน้องพลอย ในเพจอันบอสบอยลาวไลฟ์สดเมื่อวานนี่ ตาฮัก ตาฮักพี่น้องจ๋า เว้ากัน ย่างเว้านัวหัวม่วนขึ้นเครื่องเล่นพี่น้อง ในกะเพจแม่แตนพร้อม ลาวลงซุมื้อ โอ้ย น่าฮักพี่น้องจ๋า กำลังหัดเว้า จ้อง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  เป็นตาฮักคักพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้า เดี๋ยวยายนิวก็สิมาตอบ อันเอฟฝากคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย เทคแคร์ค่ะ Thank you.